ออกห้าง 800,000 มือ 2 เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ได้ตัวท็อปสุดเลยนะ หายากมาก แล้วก็โคตรประหยัดน้ำมันเลย และแถมยังได้สีดำด้วยนะ กับคันนี้เลย Honda City 1.0 RS Turbo ปี 2019 รุ่น RS Turbo เนี่ย เป็นรุ่นที่หน้าเขาจะหล่อคนอื่นนะครับ เหตุผลเพราะว่านี่เลย ไฟหน้าเขาเป็นแบบ LED เต็มระบบแบบเนี้ยมองเผินเนี่ยรุ่นนี้นึกว่า Civic นะ แล้วก็กระจังหน้าเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีดำ high gloss แบบนี้นะ รถก็จะดูดุกว่ารุ่นอื่น แล้วก็ได้ล้อแม็กนะครับ 16 จากโรงงานนะ อันนี้เป็นปัดเงาตัดด้วยสีดำนะ ประตูนะครับได้ระบบแบบ Smart Entry นะ แค่เอามือสอดรถก็เปิดเรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายเนี่ยอย่างเท่เลยนะครับ ออกเป็นเหลี่ยมๆสันๆแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ได้ลมลำด้วยพร้อมสัญลักษณ์ RS แบบนี้เลยครับ รถที่ อ๊อกเล็ตธ์ ออโต้ ทุกคันนะครับ เรามีการถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองเครื่อง กรองแอร์ กรองอากาศให้ทุกคันเลยนะ เพื่อให้ลูกค้าได้รถที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินถ่ายน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่งวัสดุภายในของตัว RS นะหล่อกว่าปกติเยอะนะดูเบาะก่อนเลย เบาะเนี่ยได้เป็นผ้าผสมกับตัวหนังก็เย็บด้วยด้ายแดง รถดูสปอร์ตมากคันนี้สภาพโคตรดีแล้วรถป้ายแดงมือเดียวเลขไมล์90,000 กิโลเท่านั้นเองแล้วรถเก๋งไซส์เล็กขนาดนี้ปกติเขาไม่มีระบบ Cruise Control นะหรือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเนี่ยขอถามทุกคนหน่อยว่าเราจะได้ใช้ไหมไอ้ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเนี่ยส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยได้ใช้เลยผมไม่ค่อยถนัดผมกลัวชินกระเหยียบคันเร่งมากกว่าคันนี้ราคาค่าตัวเป็นแค่ 469,000 บาท บอกเลยว่าตัวท็อปแบบนี้หายากนะแล้วก็ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเนี่ย 300,000 กว่าบาททีเดียวใครอยากรู้ตัวจริงนะครับเรามี 2 สาขาเรามีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ ออโต้